สุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ เมื่อเรากลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติ กลับมากินอย่างรู้ตัวมีสติ กลับมาฟังเสียงลำไส้ร่างกาย เราก็จะรู้ว่าการมีสุขภาพดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลย ในร่างกายของเราอ่ะมันมีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในลำไส้นั่นคือบ้านของเขา ตัวจิ๋วเนี่ยเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ตัวดีที่หรือที่เรารู้จักกันในนามโปรไบโอติกนั่นเองคือเพื่อนที่ดีที่สุดในลำไส้นะมีบทบาทในการช่วยย่อยอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน และมีผลต่ออารมณ์สมองของเราในช่วงที่เรารับประทานหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเนี่ยเขาชี้ตรงกันเลยนะว่าลำไส้คือสมองส่วนที่2เพราะมีระบบประสาทเป็นของตัวเอง เชื่อมโยงกับสมองโดยตรงเป็นศูนย์กลางของภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเอง สิ่งที่เห็นนี่ก็คือโปรไบโอติกอีกหนึ่งชนิดที่มีอยู่ในชาหมักคอมบูชานะคะ และถ้าลำไส้ดีการดูดซึมสารอาหารการขจัดสารพิษและการผลิตสารสื่อประสาทเช่นเซโรโทนิน